เทศบาลตำบลทับมา เปิดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน เพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านการพัฒนาชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ 5 ชั้น เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายสุทิน แก้วประถม นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีผู้นำชุมชน เยาวชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างคับคั่ง โครงการนี้มีกิจกรรมสำคัญ 2 ส่วนได้แก่ 1. การอบรมบรรยายเรื่อง การเรียนรู้หลักการและความสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในระดับครอบครัว ชุมชน และประเทศ พร้อมแนวทางการประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน 2. การเดินทางศึกษาดูงาน ณ จังหวัดราชบุรี และจังหวัดเพชรบุรี ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 กันยายน 2568 นี้ วัตถุประสงค์ของโครงการคือการส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มประสบการณ์ให้กับคนในชุมชน รวมทั้งสร้างแรงบันดาลใจ ให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตจริง พร้อมทั้งเสริมสร้างความสัมพันธ์ ความรัก และความสามัคคีในสังคม เทศบาลตำบลทับมามุ่งมั่นที่จะพัฒนาชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง